สำหรับสมาชิกของช่องเราจะมีการแจกกางเกงยี่ห้อโดบรุ่น MIDNIGHT SPLASH มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งเกณฑ์ในการเลือกว่าใครจะได้นั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของป้าข้างบ้านที่ชอบอวดเกรดลูกของตัวเอง และใครจะได้นั้นสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปนะครับ
ดราฟอันดับที่ หนึ่ง คือเด็กที่ทุกคนเชื่อว่าในต่อไปในอนาคตพวกเขาจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการบาส เอ็น บี เอ ได้อย่างแน่นอน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกทีมใน เอ็น บี เอ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ดราฟอันดับหนึ่งนั้นเข้ามาอยู่ร่วมทีมตัวเอง ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงดราฟอันดับที่ หนึ่ง ต่อกันจากอันเดิมที่แล้วที่ผมเคยทำทิ้งไว้เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว และถ้าหากว่าใครยังไม่เคยดูดราฟอันดับที่ หนึ่ง แล้วแล้วก็
ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง
และในคลิปนี้เราจะมาดูกันต่อกับดราฟอันดับที่ หนึ่ง ปี สองพันแปด derrick rose
Derrick Rose from the University of Memphis.
derrick rose คือดราฟอันดับหนึ่งของทีมชิคาโกบูลในปี สองพันแปด โดยตัวเขานั้นเกิดและเติบโตในเมืองชิคาโก จนอาจจะเรียกได้ว่าเขาคือความหวังของเมืองแบบเดียวกันกับที่เลบรอนเจมส์เป็น ซึ่งในตอนนั้นตัวเขาเองก็ถูกประเมินได้ว่าเป็นดราฟอันดับหนึ่งที่เก่งเอามากๆ ด้วยค่าเฉลี่ยพลังทุกอย่างแทบจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรง การป้องกัน การบุก ความเร็วว้ายแทบจะเต็ม สิบกันเลยทีเดียว แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวของเขานั่นก็คือเรื่องของการยิง เพราะตัว derrick rose นั้นมักจะข้ามเข้าหาห่วงมากกว่า และก็ยังมีข้อครหาอย่างหนึ่งนั่นก็คือโรสอาจจะสามารถเข้าหาห่วงได้ง่ายในระดับมหาวิทยาลัย แต่พอเข้าสู่ เอ็น บี เอ นั้น ถ้าหากว่าต้องไปเจอผู้เล่นเซนเตอร์ที่มันตัวใหญ่ๆ แล้วก็เก่งๆ มากๆ แล้วแล้วก็เขาอาจจะเล่นไม่ได้ก็เป็นไปได้ แต่แล้วแค่ปีแรกที่เขาเข้าสู่ เอ็น บี เอ นั้น
Oh, stop it. I want to go higher. That's what I'm talking about right there. That's your point guard, Neil Funk, going upstairs.
derrick rose สามารถก้าวข้ามผ่านเข้าหาห่วงได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง คน สอง คน สาม คน derrick rose ก็สามารถข้ามผ่านไปได้หมดเลย ซึ่งมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในปี สองพันสิบเอ็ด เขาจึงได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ เท่านี้ยังไม่พอ ด้วยความเก่งกาจของ derrick rose จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ Adidas รู้สึกมั่นใจมากๆว่า derrick rose จะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์โคตรซูเปอร์สตาร์ในอนาคตราวกับพี่เบิร์ดแห่งเมืองไทย
โรสรักทุกคนนะฮะ
และในวันนั้น Adidas ก็ตัดสินใจครั้งใหญ่เซ็นสัญญาสปอนเซอร์ก้อนโตระยะยาว สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญหรือประมาณ หกพัน ล้านบาทกับ derrick rose ในวัยเพียงแค่อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น
อีอีอิจฉาละสิ
ยังยังยังเท่านั้นยังไม่พอ derrick rose ยังสามารถเรียกร้องได้มากกว่านี้อีก โดยในสัญญานอกจาก derrick rose จะได้เงินแล้ว ตัวพี่ชายของเขาริกกี้โรสยังได้รับเงินจากสัญญาครั้งนี้อีกด้วยประมาณ สามแสน เหรียญต่อปี หรือประมาณ สิบสี่ ล้านบาทต่อปี แล้วแต่ความแข็งอ่อนของเงินบาท ยัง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 นอกจากพี่ชายแล้ว อีกคนที่ได้ด้วยเหมือนกันนั่นก็คือแรนเดลแฮมตันเพื่อนซี้ของ derrick rose สมัยเด็กที่เคยแบ่งลูกชิ้นให้กินก็ได้อีกประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปี
คิดเป็นเงินบาทเท่าไหร่เมื่อคิดเอาเองแล้วกันเริ่มขี้เกียจแล้ว
ยัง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 โอ้ยมึงยังไม่พออีกแล้วเนี่ย derrick rose ยังจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นอีกหากเขาได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ติด All Star หรือติดทีม All เอ็น บี เอ ทีมซึ่งเงินโบนัสที่ได้เพิ่มมากขึ้นก็แล้วแต่ความใหญ่ของรางวัลประมาณ หนึ่งแสน เหรียญจนถึง หนึ่ง ล้านเหรียญเลยทีเดียว เห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชมกับสัญญามหาศาลและมีอำนาจต่อรองมากขนาดนี้ ท่านผู้ชมก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่า derrick rose นั้นสุดยอดมากน้อยแค่ไหน แต่อย่างไรก็ตามสัญญาของ Adidas นี้มีข้อจำกัดอยู่ว่า derrick rose จำเป็นจะต้องใส่เสื้อผ้าทุกชิ้นของ Adidas ที่มองเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวกางเกงขาก๊วยหรือแม้แต่ต่างหูเพชรก็ตาม อะไรที่คนทั่วไปสามารถมองเห็นได้ว่าเขาใส่อยู่ derrick rose จำเป็นต้องใส่ของ Adidas ให้หมด แต่อะไรที่อยู่ภายในคนมองไม่ค่อยเห็นอย่าง G-string นั้น derrick rose ไม่ต้องใส่ของ Adidas ก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามสัญญานี้ทาง Adidas ก็สามารถยกเลิกได้ หากเขานั้นมีภาพพจน์ที่ไม่ดีหรือมีชื่อเสียงที่ไม่ดี ซึ่งครั้งหนึ่ง derrick rose ก็เคยถูกฟ้องคดีกระทำชำเราผู้หญิง แต่สุดท้ายแล้วเมื่อสืบไปสืบมาศาลก็ตัดสินว่า derrick rose ไม่ผิดอะไร และยังมีอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือ Adidas สามารถจ่ายค่าสัญญาลดลงเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ในกรณีที่ derrick rose นั้นมีฟอร์ม drop ลงหรือว่าไม่เก่งเหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนว่า derrick rose มีอาการบาดเจ็บที่เขาไม่สามารถก้าวข้ามผ่านได้นั่นก็คืออาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ที่ทุกคนนั้นรู้จักกันดีซึ่งผมจะไม่พูดซ้ำเพราะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วในคลิป derrick rose กุหลาบที่ไม่เคยโรยราไปหาดูกันซะแต่ถึงกระนั้นตัว Adidas ก็ไม่ตัดเงินสัญญาของ derrick rose เลยแม้สักปีเดียว เพราะยังคงเชื่อใจว่า derrick rose จะสามารถกลับ comeback มาได้ จนในที่สุดในปี สองพันสิบเก้า เขาก็สามารถทำได้ถึง ห้าสิบ คะแนน และกลายเป็น Moment of the Year ในปีนั้นเลยทีเดียว
The bouncer's back in his step. Rose gets some oohs and ahs.
ณ ปัจจุบัน derrick rose อยู่กับทีมนิวยอร์กนิกส์และกลายเป็นสำรองที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมาได้ของบริษัททีม เพราะว่าอะไรเนี่ยเหรอ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวสำรองแต่เสือกเป็นตัวแบกทีมยังไงเล่า และที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า derrick rose นั้นสุดยอดมากแค่ไหนนั่นก็คือ เขาปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเอง อย่างที่ผมบอกไปในก่อนหน้านี้ derrick rose มักจะถูกครหาว่ายิงวงนอกได้ไม่ค่อยแม่น มีแต่ข้ามเข้าหาห่วงอย่างเดียว แต่ณปัจจุบันเขาสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเอง รู้จักพัฒนาทำให้ตอนนี้เขายิงสามแต้มแม่นมากๆ จากค่าเฉลี่ยฤดูกาลแรกที่เขาเข้ามาเล่นในลีก nba เขายิงสามแต้มแม่นเพียงแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ในวันนี้เราอาจเรียกเขาได้ว่าเป็นมือปืนของ nba เลยซะด้วยซ้ำไป กับความแม่นยำในการยิงสามคะแนนของเขาสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของเขานี้ เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากสุดยอดผู้เล่นอีกหนึ่งคนนั่นก็คือโคบี้ไบรอัน
Can't say.
ดราฟอันดับที่ หนึ่ง ปี สองพันเก้า Blake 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 Griffin Blake Griffin คือหนึ่งในสุดยอดของผู้เล่นระดับ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเขาเป็นตำนานของมหาวิทยาลัยโอคลาโฮมาเลยก็เป็นไปได้ กับรางวัล National Player of the Year หรือถ้าหากแปลเป็นภาษาไทยแบบหยาบๆนั่นก็คือ เด็กมหาลัยที่ได้รับทุกรางวัลในปัตตภีนี้
Jam by Blake Griffin.
ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมยังคงสงสัยอยู่ ผมจะขอส่งมอบให้กับแม่กำปอง เป็นผู้อธิบายในเรื่องนี้นะครับ
ตรงนี้เนี่ยอีฉันอยากจะขออธิบายแบบหยาบๆก็แล้วกันนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยนักบาสมหาลัยก็จะมีรางวัลใหญ่อยู่ถึง หก รางวัลนั่นก็คือ Naismith College Player of the Year Associated Press College Player of the Year John R. Wooden Award Oscar Robertson Trophy เอ็น เอ บี ซี Player of the Year Sport Newman College Basketball Player of the Year ซึ่งในแต่ละรางวัลมันก็เป็นการการันตีว่านักบาสคนนั้นยอดเยี่ยมที่สุดของปี หรือได้พูดง่ายๆ รางวัลเหล่านี้มันก็เหมือนหิน Infinite Stone ที่บางปีนานๆครั้งจะมีสุดยอดผู้เล่นที่สามารถเก็บมันได้ทั้ง หก และเข้าไปอยู่ในรายชื่อ National Player of the Year
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีผู้เล่นเพียงแค่ หก คนเท่านั้นที่สามารถเก็บรางวัลได้ทั้งหมดภายในปีเดียว และใช่แล้วในปี สองพันเก้า Blake Griffin เขาคือชายที่สามารถรวบรวมทั้ง หก รางวัลได้สำเร็จ และถูกดราฟต์อันดับที่ หนึ่ง โดยทีม Los Angeles Clippers
The Los Angeles Clippers select Blake Griffin. Hugs, kisses.
กับรางวัลการันตีช่วงมหาวิทยาลัยขนาดนี้ แน่นอนว่า Blake Griffin จะต้องโหดอย่างแน่นอน และเขาก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เพราะ Blake Griffin สามารถเปิดตัวก่อนการเล่นอาชีพได้อย่างโคตรโหดจนเป็นข่าวไปทั่วโลก ด้วยการได้รับอาการบาดเจ็บหัวเข่าซ้ายร้าว จนต้องพักตลอดทั้งฤดูกาลไม่สามารถลงเล่นได้เลยในปีแรก
ทำเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก
อย่างไรก็ตามในฤดูกาลถัดมาเขาก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้สมกับราคาที่เคยคุยไว้ ด้วยการดังอัดไม่เลือกหน้า จนได้รับรางวัล Rookie of the Year พร้อมกับรางวัล NBA Slam Dunk Contest ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการกระโดดดังข้ามรถทั้งคัน มึงคิดแบบกูใช่ไหมว่ามันจะกระโดดตรงกลาง ใช่ ผมก็คิดแบบนั้นแหละ ยัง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 เพราะในปีถัดมาเขาก็กลายเป็นผู้นำในการดังมากที่สุดของ NBA ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เขาสามารถดังได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครั้ง และในฤดูกาลถัดมา สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เขาก็ดังเพิ่มเข้าไปเป็น สองร้อยสอง ครั้งเลยทีเดียว ซึ่งในจำนวนดังกล่าวเขาก็อัดมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น ยักษ์ใหญ่สูง สองเมตรสิบหก เซนจากรัสเซีย ทิโมเฟ มอส โค อฟ
Round the Griffin screen, pick, roll, slam dunk! Oh me, oh my, what a play!
เซนเตอร์ระดับตำนานดีกรีแชมป์สองสมัยของเลเกอร์ พาวกาซอ
Two-man game, Blake Griffin explodes on Gasol!
ชายผู้มีสถิติบล็อกมากที่สุดใน NBA สองสมัยติดเซิร์ชอีบากา
Oh me, oh my! A monster jam by Blake Griffin!
แต่เดี๋ยว ก่อนครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าท่านผู้ชมคิดว่าเขากำลังเหลิงในการดังของเขาแล้วแล้วก็ท่านผู้ชมคิดผิดถนัดเลย เพราะระหว่างที่เขากำลังได้แชมป์การดังของ NBA นั้น Blake Griffin ก็ได้จ้างโค้ชส่วนตัวเพื่อมาสอนให้พัฒนาการชู้ตของเขาโดยที่ไม่ต้องรอให้ทีมนั้นมาจัดการเลย โดยตัวเขาเชื่อว่าแม้ในตอนนี้เขาจะสามารถดังได้ดีแล้ว แต่ว่าการยิงของเขานั้นมันยังเป็นสิ่งที่ต้องจำเป็นมากในเกมนี้ โดยเฉพาะกับอนาคตของวงการบาสเกตบอลที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง และเขาเชื่อว่าถ้าหากว่าเขาสามารถยิงสามคะแนนได้แล้วแล้วก็ มันจะต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมากอย่างแน่นอน และตลอดระยะเวลากว่า สี่ ปีนะตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด โค้ชที่คอยสอน Blake Griffin ชู้ตใหม่นั้น เขาก็บอกว่า Blake Griffin ซ้อมชู้ตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามแสนห้าหมื่น ครั้งเลยทีเดียว นี่นะเฉพาะตอนซ้อมด้วยกัน สอง คนนะ และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเส้นกราฟระยะการทำแต้มของ Blake Griffin เส้นสีแดงคือระยะตั้งแต่ ศูนย์ถึง สาม ฟุต หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือบริเวณใต้แป้นนั่นเอง ส่วนเส้นสีฟ้านั้นคือตั้งแต่ สาม ฟุตจนถึง สิบ ฟุตไป เราจะสังเกตเห็นได้ว่านับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ตัวกราฟนั้นจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งตัวเขาจะเริ่มยิงระยะกลางมากขึ้น แล้วก็ยิงใต้แป้นน้อยลง เช่นเดียวกันกับการยิง สาม แต้มเลย เส้นสีแดงคือจำนวนในการยิง สาม คะแนนของเขา ส่วนเส้นสีฟ้าคือจำนวนในการเข้าหาห่วงหรือว่าการดังนั่นเอง เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นสีฟ้ามันค่อยๆน้อยลงน้อยลง ในขณะที่เส้นสีแดงนั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ว้าว แต่ว่าน่าเสียดายถึงแม้ว่าตัวเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขนาดนี้ แต่ดูเหมือนว่าดวงของเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะตั้งแต่ที่เขาอยู่ทีม แอล เอ Clippers นั้น ทุกครั้งที่เข้าเพลย์ออฟเขาก็จะมีอาการบาดเจ็บตลอด รวมไปถึงคู่หูของเขาในตอนนั้นคือคริสพอลก็เจ็บมันทุกปีทำให้ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านทีม Golden State Warriors หรือแม้แต่ Houston Rockets จนไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ซึ่งถึงแม้ว่าสตีฟบอลเมอร์เจ้าของทีม แอล เอ Clippers จะบอกว่าอย่างไรก็ตามจะไม่มีทางเทรด Blake Griffin ทิ้งไปอย่างแน่นอน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เทรด Blake Griffin ไปอยู่กับทีมดีทรอยต์พิสตันจนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาพที่สตีฟบอมเมอร์พยายามจะเข้าไปจับมือ Blake Griffin แต่ Blake Griffin ก็เดินหนีบอกซังแมงแล้ว และพอไปอยู่ดีทรอยต์พิสตันก็ดูเหมือนจะเป็นช่วงตกต่ำที่สุดของ Blake Griffin เลยก็เป็นไปได้ เพราะการทำแต้มของตัวเขานั้นมันค่อยๆ ลดลงลดลงไปเรื่อยๆ แล้วจำนวนการ dunk ก็น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ จนหลายคนคิดว่า Blake Griffin คงจะหมดอนาคตแล้ว สิ้นสุดแล้ว Blake Griffin ชายผู้เคยเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นนักบาส NBA แต่ว่าเดี๋ยวก่อน แล้วจากที่เขาย้ายไปอยู่กับทีมบรุกลินเน็ตแล้ว ตัวเขากลับสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเล่นดีได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการ dunk โอ้โหบอกได้เลยว่าแม้แต่ยานิส อันเตโทคอมโป เอ็ม วี พี คนล่าสุดของ NBA ก็ยังโดนเขา dunk อัดหน้า นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าตอนที่เขาอยู่ดีทรอยต์พิสตันเขาแกล้งเล่นโง่ยังไงเล่า <laughs> และในปัจจุบัน Blake Griffin ก็กลายเป็นองค์ประกอบหลักสำคัญของทีมบรุกลินเน็ตไม่ว่าจะเป็นเกมป้องกันการยิง สาม คะแนน เขาสามารถทำได้ทุกอย่างถ้าหากว่าทีมต้องการ จนสตีฟแนชโค้ชของทีมยังออกมาเอ่ยเลยว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ Blake Griffin ไม่ใช่การยิง สาม แต้มไม่ใช่การข้าม
Brooklyn now.
เข้าไป dunk แต่ว่าเป็น
Blake Griffin at the five to begin the fourth.
ไอคิวเรื่องบาสเกตบอลที่เหนือ กว่าคนอื่นตั้งหาก
Griffin on the move, flushes it down. There's the
หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะครับ และสำหรับสมาชิกที่ได้กางเกงไปก็คือคุณฟินิก Number One สามารถติดต่อรับกางเกงได้ที่เพจ MY Time